พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
ขอเอาใจคนที่ชอบแพนเค้กนะครับ สูตรที่พลนำมาฝากวันนี้บอกเลยครับ เนื้อเบานุ่มแถมเสิร์ฟมากับฟรุตสลัดสีสวยอีกด้วยครับ สูตรนี้เนี่ยนะครับจะให้ไว้เพื่อเป็นทางเลือกของอาหารเช้าในวันสุดพิเศษของทุกคนเลยครับ เราเริ่มจากการทำน้ำเชื่อมเข้มข้นนะครับ โดยที่เราจะมีน้ำสะอาด มีน้ำตาลทราย และวานิลาสกัดครับ ในการทำน้ำเชื่อมนะครับ จะเห็นว่า ในขั้นตอนแรกเราใส่น้ำไม่เยอะนะครับ ตอนนี้เราจะได้น้ำเชื่อมที่ค่อนข้างเข้มข้นมากทีเดียวครับ เหตุผลเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่น้ำเย็นน้ำสะอาดลงไปเพิ่มนะครับ เพื่อลดอุณหภูมิของน้ำเชื่อม ก่อนที่เราจะไปเชื่อมผลไม้นะครับ เนื่องจากว่าถ้าเผื่อน้ำเชื่อมของเราร้อนเนี่ยครับ ผลไม้ที่ใส่ลงไปจะเละแล้วก็จะสุกครับ สำหรับน้ำเย็นที่เราจะเอามาใช้ลดอุณหภูมินะครับ ง่ายนิดเดียวครับ สะอาดปลอดภัยมั่นใจไร้แบคทีเรียแน่นอนครับ น้ำดื่มจาก LGInstaView Door in Door นะครับ สะอาดและก็พร้อมใช้ได้เลย ต้องบอกเลยครับว่าเป็นหนึ่งฟังก์ชันที่สะดวกสบายมากครับ แถมน้ำมีคุณภาพสะอาดปลอดภัย เพราะเทคโนโลยี ยู วี Nano ช่วยลดแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ส่วนผลไม้ที่เราเลือกใช้เลือกให้หลากหลายนะครับ ทั้งสีทั้งเนื้อสัมผัสไปดูกันครับว่าวันนี้เราจะใช้ผลไม้อะไรบ้างครับ เคาะเบาๆสองครั้งนะครับ ก็เห็นของที่เราเก็บไว้บริเวณบานตู้ด้านหน้าแล้วนะครับ ปกติแล้วอะไรที่เราใช้บ่อยๆนะครับ เราจะเก็บในส่วนนี้ เพราะว่าหยิบง่ายสะดวก การที่ไม่ต้องเปิดประตูทั้งบานช่วยลดการสูญเสียลมเย็นได้มากทีเดียวครับ วัตถุดิบของเรายังสดใหม่ เพราะฟังก์ชัน Linear Cooling และ Door Cooling Plus ช่วยควบคุมอุณหภูมิภายในตู้เย็นให้คงที่ และช่วยให้ตู้เย็นเย็นเร็วขึ้น คงความสดใหม่และรสชาติของอาหารได้ยาวนานครับ น้ำเชื่อมของเราตอนนี้เย็นสนิทแล้วนะครับ ใส่ลงไปในผลไม้เลยครับ ตัวผลไม้นะครับ แช่สัก ยี่สิบ นาที หรือว่าจะทำล่วงหน้าหนึ่งวันเลยก็ได้นะครับ แต่เวลาที่เราพักเนี่ยขอให้เราพักในตู้เย็นครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเอาฟรุตสลัดไปพักในตู้เย็นนะครับ ในขณะเดียวกันเดี๋ยวเราจะเอาโยเกิร์ตที่เราเตรียมไว้ออกมาครับ โยเกิร์ตนะครับเป็นอีกหนึ่งส่วนประกอบในตัวแพนเค้กสูตรนี้ นอกจากนมนอกจากไข่นะครับ ซึ่งโยเกิร์ตเนี่ยครับเราจะต้องเตรียมไว้ก่อนเพราะเราต้องการโยเกิร์ตที่มีเนื้อเข้มข้นดังนั้นเนี่ยพลก็จะเอาโยเกิร์ตออกจากบรรจุภัณฑ์ของเขานะครับ ใส่บนกระชอนที่รองด้วยกระดาษกรอง กรองชากรองน้ำมันนะครับ เรียกว่ารูถี่แล้วกัน พักในตู้เย็นนะครับ สักประมาณ สอง ชั่วโมงก่อนล่วงหน้าครับ ด้านบนเป็นโยเกิร์ตนะครับที่เรากรองไว้ล่วงหน้านะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับว่าโยเกิร์ตของเราหรือผลไม้เนี่ยครับจะไปดูดกลิ่นอื่นๆในตู้เย็นนะครับ เพราะว่าฟังก์ชันของ Hygiene Fresh Plus ระบบฟอกอากาศภายในตู้เย็นด้วยระบบกรองอากาศ ห้า ขั้นตอน กำจัดเชื้อโรคและกลิ่นอับได้อย่างมีประสิทธิภาพถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นไม่ต้องกังวลเลยนะครับว่ากลิ่นอาหารจะรบกวนกันเลยครับ ในสูตรนี้เราใช้ไข่สองฟองนะครับ เราจะแยกไข่แดงกับไข่ขาวออกจากกันครับ ใส่น้ำตาล สิบ กรัมลงในส่วนประกอบของไข่แดง ตามด้วยกลิ่นวานิลา นมสด แล้วก็ส่วนของโยเกิร์ตนะครับ ที่เรากรองไว้ครับ ตีให้เข้ากันดีนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ร่อนแป้งเค้ก เบกกิ้งโซดา ร่อนตามลงไปเลยครับ ตีไข่ขาวให้ขึ้นตัวก่อนเล็กน้อยนะครับ พอไข่ขาวนะครับขึ้นฟูแล้วใส่น้ำตาลลงไปทีละครึ่งครับ ตีให้เข้ากันก่อนใส่ส่วนถัดไปครับ ส่วนประกอบของไข่ขาวของเรานะครับ ฟูดีแล้วให้หยุดเลยนะครับ อย่าตีต่อนะครับ เดี๋ยวจะแฟบนะครับ ใส่ส่วนผสมลงไปเล็กน้อยก่อนนะครับ ใช้ตะกร้อนะครับ ตะล่อมเบาๆครับ ให้ส่วนประกอบหลักของเราเบาขึ้นครับ พอเบาขึ้นแล้วนะครับ เราจะใส่ส่วนที่เหลือลงไปแล้วใช้พายางตะล่อมครับ เพื่อการทำงานที่ง่ายนะครับ ผมจะนำส่วนประกอบใส่ลงในถุงบีบครับ ตั้งกระทะให้ร้อนนะครับ ปิดฝาครับ การปิดฝาก็จะเป็นเหมือนการช่วยสตีมนะครับ ทำให้ด้านในเนี่ยสุกได้ดีขึ้น เสร็จแล้วนะครับ เราก็เปิดฝาพลิกด้านแพนเค้กของเรา ครั้งนี้ไม่ต้องปิดฝาแล้วนะครับ เพราะว่าแพนเค้กของเราสุกไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ต้องบอกเลยนะครับว่า LGInstaView Door in Door ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของเราในครัวได้อย่างดีเยี่ยมทีเดียวครับ แถม Inverter Linear Compressor Compressor แนวนอน ทนทาน ทำงานเงียบ ประหยัดพลังงาน รับประกันคอมเพรสเซอร์ถึง สิบ ปีทีเดียวครับ ต้องบอกว่าเรียกว่าเป็นมื้อเช้าที่สุดพิเศษจริงๆ ลองทำกันดูนะครับ และต้องบอกเลยนะครับว่าตู้เย็นนวัตกรรมสุดล้ำจาก แอล จี ตัวนี้ครับ ช่วยให้ชีวิตการทำงานในครัวของเหล่านักปรุงเนี่ย smooth มากขึ้นทีเดียวครับ ใครที่สนใจนะครับก็สามารถหาซื้อได้จากร้านตัวแทนจำหน่าย แอล จี หรือห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศเลยครับ สนใจรายละเอียดอยากรู้เพิ่มเติมนะครับ เข้าไปเลย ดับเบิลยู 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 ดอท แอล จี ดอท คอม ครับ บอกได้เลยว่าของเขาดีจริงๆครับหาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ